สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของหมูที่แข็งแรงว่ามันมีจริงหรือเปล่า แล้วมันจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพหรือไม่ และอีกกรณีหนึ่งที่จะพูดนะครับก็คือคนผอมที่มีพุงทำไมถึงมีพุง กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน มันมีอยู่อย่างเดียวที่พุง และจะลดยังไงมันก็ไม่หายไปซะด้วยซ้ำไปนะครับ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วมันอันตรายกว่าปกติหรือไม่อย่างไร วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหมูที่แข็งแรงหรือผอมที่ลงพุงอะไรดีกว่ากันนะครับคำว่าหมูที่แข็งแรงนี่นะครับ ก็หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นว่าเอ๊ะคนนี้เขาเป็นคนอ้วนนะ แต่เขาออกกำลังกาย เขามีความแข็งแรงสูงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยตรวจร่างกายเนี่ยก็ปกติ ไม่ได้มีไขมันมีปัญหาความดันก็ปกติ นอนก็ไม่กรนนะครับ แล้วก็ไม่มีไขมันพอกตับเบาหวานก็ไม่เป็น เขาก็ดูเป็นคนอ้วนที่ดูแข็งแรงเนาะ แล้วแบบเนี้ยมันแข็งแรงจริงหรือเปล่า มันมีจริงไหม ในทางการแพทย์ครับ เรามีคำศัพท์คำหนึ่งเรียกว่า metabolically healthy obesity หรือ MHO นะครับ metabolic healthy obesity ก็คือคนที่มีความอ้วนแบบเห็นได้ชัดนะครับ หรือเราจะวัดกันด้วยดัชนีมวลกายก็ได้นะครับ หรือค่า BMI Body Mass Index ที่เกิน 25 ขึ้นไป แล้วเราก็เห็นว่าเขาอ้วนๆเนี่ย อันเนี้ยเราก็จะถือว่าเขาอาจจะเข้าข่ายกลุ่มนี้ อย่างไรก็ตามครับคำนิยามก็คือจะต้องไม่มีโรคอื่นๆที่เกิดขึ้นจากความอ้วนนะครับ และคำนี้เนี่ยยังไม่ใช่การวินิจฉัยที่เป็นสากลนะครับ แต่มันเป็นคำที่เราใช้กันในงานวิจัยว่าเราพูดง่ายๆก็คือคำว่า MHO เนี่ยคือหมูที่แข็งแรงนี่แหละนะครับเขาก็มีคนไปศึกษาครับว่าคนกลุ่มนี้จริงๆแข็งแรงแน่หรือเปล่า แล้วมันจะเป็นอะไรไหมในอนาคต ปรากฏว่าเราเจอว่าคนเนี้ยกลุ่มที่อ้วนๆแล้วไม่มีโรคอะไรนะครับ มันเป็นสภาวะที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เดี๋ยวต่อไปสักพัก มันก็จะกลายไปเป็นหมูที่อ่อนแอครับ ก็จะเกิดโรคต่างๆที่เราคุ้นเคยกันดีในคนที่มีความอ้วนน้ำหนักเยอะ เช่น โรคไขมันพอกตับนะครับ โรคเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง ปวดเข่า ปวดหลังตามมาหมดเลยนะครับ และโรคหัวใจกับโรคหลอดเลือดสมองก็จะตามมาด้วยเช่นกัน คนที่มีความอ้วนถึงแม้ว่าตอนนี้จะตรวจปกติ เราพบว่าถ้าติดตามต่อไปในอนาคตนะครับ คนกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงต่อสุขภาพสูงกว่าคนที่น้ำหนักปกตินะครับ ดังนั้นคำว่าหมูที่แข็งแรงเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้มีจริงหรอกครับ มันมีแค่ภาพมโนเอาเอง ถ้าหมูคนนั้นเราอ้วนนะครับ แล้วเราไปออกกำลังกาย สุดท้ายเนี่ยถ้าเราผอมลงมาได้นะครับ น้ำหนักดี อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเรายังจะบอกว่าตัวเราเองอ้วน เราออกกำลังกายประจำเลย แต่เราก็อ้วนเหมือนเดิมเปียบเลย อันเนี้ยคือไม่ดี คำถามก็คือแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มันเพราะอะไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคนที่อ้วนแล้วยังไม่มีโรคต่างๆที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ยนะครับมันเพราะว่าเขายังคงมีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอมีมวลกล้ามเนื้อที่มากพอสมควรหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ active เดินไปมาขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยเกิดโรคพวกนั้นแต่ถ้าปล่อยไว้มันก็เกิดปัญหาเพราะต้นตอของเขานะครับอยู่ที่ไขมันใน อวัยวะภายในหรือที่เราเรียกว่า visceral fat นะครับ visceral fat เนี่ยมันคืออะไร นะครับมันใช่ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังเราไหมแบบตรงหนังเราดึงขึ้นมาเนี่ยข้างใต้มันมีไขมันนะครับหรือตรงพุงเราดึงขึ้นมาก็มีไขมันอยู่ในนั้นเหมือนกัน อันเนี้ย ไขมันใต้ผิวหนังเราจะเรียกมันว่า subcutaneous fat นะครับซึ่งมันจะอันตรายน้อยกว่าไขมันที่อยู่ในอวัยวะภายในที่เราเรียกว่า visceral fat visceral fat เนี่ย มันคือไขมันที่อยู่ในช่องท้องด้านใน นะครับเราจะไม่สามารถสัมผัสมันได้ดึงพุงขึ้นมาที่เราจับได้มาเป็นชิ้นเนี่ยอันนี้คือ subcutaneous fat หรือไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังไม่ใช่ไขมันที่อยู่ในช่องท้องมันคนละอย่างกันนะครับ และ visceral fat เนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะให้ทุกคนรู้จักไว้ก็คือคำว่า ectopic fat นะครับ ectopic fat นั่นก็คือไขมันที่มันไปอยู่ในบริเวณที่นอกเหนือจากที่เมื่อกี้พูดก็คือนอกเหนือจาก ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังไขมันที่เป็น visceral fat มันก็จะมีไขมันอีกประเภทหนึ่งเช่นไปเกาะตามเยื่อหุ้มหัวใจไปเกาะในตับไปเกาะในอวัยวะอื่นๆพวกนี้เรียกว่า ectopic fat นะครับ และ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยมันเริ่มจากการที่เรามีไขมันใต้ผิวหนังเยอะซะก่อนนะครับพอมีเยอะๆแล้วเนี่ยมันไม่มีที่จะเก็บมันก็จะกลายไปอยู่ที่อื่นบ้างกระจายไปอยู่ในช่องท้องกลายเป็น visceral fat นะครับและไอ้ visceral fat นี่แหละถ้ามันมีเยอะๆมันก็จะไปที่อื่นเหมือนกันก็คือกลายไปเป็น ectopic fat เกาะอยู่ที่หัวใจ และเกาะอยู่ที่อวัยวะภายในอื่นๆซึ่ง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ตัว ไขมันเนี่ยถ้าปริมาณมันมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือมันจะมีการใช้พลังงานไปเรื่อยๆแล้วเลือดที่มาเลี้ยงมันจะมีไม่พอ เพราะตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเบียดข้างเซลล์ข้างเคียงเยอะแยะไปหมดตัวมันเองจะได้สารอาหารน้อยลงเลือดที่เข้ามาเลี้ยงเนี่ยมันก็น้อยลงทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยมันเกิดความเครียด พอเกิดความเครียดเสร็จมันก็จะมีการเรียกเซลล์ภูมิคุ้มกันมาที่ตรงนั้นเกิดการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบพวกนี้ก็จะสร้างสารต่างๆที่ทำให้ร่างกายมีปัญหายกตัวอย่างเช่น สาร interleukin 1 interleukin 6 สาร tumor necrosis factor alpha กลุ่มพวกนี้มันจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง แล้วมันไม่ดีต่อร่างกาย เพราะมันเกิดการอักเสบเรื้อรังตรงไหน ตรงนั้นก็เกิดเรื่องนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเซลล์ไขมันมันตัวใหญ่มากๆจากการที่มันสะสมไขมันเยอะนะครับมันก็ไปเบียดท่อน้ำเลี้ยงซึ่งก็คือเลือดที่มันเลี้ยงมันเองเนี่ยก็จะน้อยลงทำให้ตัวมันขาดเลือดขาดออกซิเจนหรืออยู่ในภาวะ hypoxic ก็คือขาดออกซิเจนมันก็คือจะต้องกระเสือกกระสนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมันรอดมันก็เลยเครียดเรียกเซลล์ภูมิต้านทานมาทำโน่นทำนี้เยอะแยะไปหมดก็เลยเกิดการอักเสบแบบเรื้อรังนะครับนี่คือข้อเสียของการที่เรามีไขมันในร่างกายสูง ทีนี้ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังกับไขมันที่อยู่ในช่องท้องมันต่างกัน ไขมันที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยอันตรายกว่าเยอะ เหตุผลนะครับเพราะว่าหลังจากที่เลือดไปเลี้ยงเซลล์ไขมันพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องกลับไปรับออกซิเจนที่ปอดถูกไหมครับ เรามีหลอดเลือดแดงเข้ามานำออกซิเจนนำสารอาหารมาให้เซลล์ไขมันพอเซลล์ไขมันใช้เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายไปเป็นหลอดเลือดดำกลับเข้าสู่หัวใจปั๊มไปที่ปอดเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันกลับทางไหน ถ้าเกิดว่าเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราทั่วไปนะครับเวลามันได้เลือดแดงมาเสร็จปุ๊บมันใช้เสร็จปุ๊บมันกลายไปเป็นหลอดเลือดดำที่ เข้าสู่ระบบหลอดเลือดดำที่เราเรียกว่า systemic circulation ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ต้องผ่านตับ นะครับมันจะสามารถเข้าสู่หัวใจได้โดยตรงนะฮะแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็น visceral fat เนี่ย มันจะกลับเข้าสู่หลอดเลือดดำอีกระบบที่เราเรียกว่า portal vein system นะครับ portal vein system เนี่ยคือมันจะวิ่งเข้าไปในตับครับและไอเซลล์ไขมันพวกนี้มันมีกรดไขมันที่เราเรียกว่า free fatty acid เยอะมาก เมื่อกรดเหล่านี้มันวิ่งไปที่ตับแบบอย่างเยอะมันก็จะทำให้ตับเราเนี่ยสังเคราะห์ไขมันไตรกลีเซอไรด์เพิ่มมากขึ้นไขมัน VLDL ที่เรียกว่า very low density lipoprotein เพิ่มมากขึ้นไปเกาะอยู่ที่ตับเกิดไขมันพอกตับตับอักเสบไปเกาะอยู่ที่ตับอ่อนเกิดการอักเสบตับอ่อนเนี่ยมันมีหน้าที่สร้างอินซูลินถ้ามันอักเสบบ่อยๆมันก็จะ ดื้ออินซูลิน นะครับ นี่คือปัญหาที่มันไปเกาะอยู่ตรงตับเยอะๆเลยนี่แหละแล้วมันก็สร้างการอักเสบนะครับแล้วก็มีปัญหาต่างๆตามมาดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม visceral fat หรือไขมันที่อยู่ในช่องท้องด้านในเนี่ยมันอันตรายกว่าไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังตรงก้นตรงขาตรงหลังแขนท้องแขนตรงนี้ซะอีกนะครับ มันก็เป็นที่มาประการฉะนี้ ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับ การที่เราไขมันสูงเนี่ยมันจะทำให้สารตัวหนึ่งชื่อว่า adiponectin ต่ำลงสารตัวนี้มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ร่างกายดื้ออินซูลินครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีปริมาณไขมันเยอะเกินไปเราก็จะดื้ออินซูลินพอเราดื้ออินซูลินสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเริ่มสะสมไขมันมากกว่าเดิมอีก แล้วเราก็จะมีปัญหาทางด้านของเบาหวานต่างๆตามมานะครับ เนี่ยคือปัญหาแล้วต่อให้เราออกกำลังกายยังไงก็ตามนะครับถ้า visceral fat ของเรายังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะไม่ดีขึ้นแล้วมันก็ยังจะทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆนะครับ visceral fat เนี่ยรวมทั้ง ectopic fat ไปอยู่ที่ไหนตรงนั้นก็มีการอักเสบเช่นเมื่อกี้เราบอกตับอ่อนละอักเสบได้ไปอยู่ที่ตับอยู่นานๆไขมันพอกตับจนกระทั่งตับอักเสบแล้วมันเกิดตับแข็งได้ตับแข็งนี่ก็คือไม่ดีแน่ๆครับเพราะมันถอยหลังกลับมาไม่ได้แล้ว ถ้ามันไปเกาะอยู่ตรงเยื่อหุ้มหัวใจเกิดหัวใจเต้นผิดปกติได้ง่ายมากเลยครับยกตัวอย่างเช่นโรคหัวใจสั่นพริ้ว atrial fibrillation จะเจอขึ้นมากขึ้นในคนอ้วนนะครับมันจะหัวใจอย่างเงี้ยกระตุกนะฮะแล้วมีปัญหาได้เลยเพราะว่าโรคนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีลิ่มเลือดขึ้นมาในร่างกายแล้วก็ไปอุดตันตามบริเวณต่างๆเช่นสมองหรือที่อื่นๆในร่างกายแล้วมันอันตรายมาก ถ้าไขมันพวกนี้ มันไปเกาะตามที่อื่นตรงไหนมันไปเกาะมันก็เกิดเรื่องตรงนั้นถ้ามันอยู่ในช่องคอมากมันก็จะทำให้ช่องคอของเราแคบลงเราก็จะมีการนอนกรนการหยุดหายใจในขณะหลับและปัญหาอีก108ตามมายิ่งเราหยุดหายใจในขณะหลับมันก็จะทำให้เราหลับไม่สนิท นะครับพอหลับไม่สนิทเกิดอะไรขึ้น เราก็จะมีฮอร์โมนเลปตินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้อิ่มเนี่ยเริ่มมีปัญหาฮอร์โมนเกรลินก็จะสูงขึ้นก็เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราหิวเราก็จะยิ่งไปกินอีกกินอีกแล้วก็อ้วนอีกนะครับภูมิต้านทานก็อ่อนแอความคิดความอ่านก็แย่ลงนะครับยิ่งทำให้เราเสี่ยงต่อการมีโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันไขมันสูง มันก็วนเป็นวงจรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าเราจะแก้ไขก็ต้องไปเอาไอ้ตัว visceral fat เนี่ยออก ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามี visceral fat เท่าไหร่ ตรงนี้สำคัญแหละนะครับ visceral fat เนี่ย วิธีง่ายที่สุดและราคาถูกที่สุดในการวัดมันนะครับคือการวัดรอบเอว นะครับวิธีในการวัดรอบเอวหรือ waist circumference เนี่ยให้เรายืนนะครับให้เรายืนแล้วเราจับตัวซี่โครงของเราอันสุดท้ายที่เราคลำได้ซี่โครงเรามันจะเริ่มจากตรงกลางนะครับไปด้านข้างลงมาด้านข้างให้เราจับส่วนที่ต่ำที่สุดของซี่โครงเรานะครับพอเราจับเสร็จปุ๊บมันก็มีอีกเส้นตรงนี้ให้ลากเป็นเส้นตรงขนานกับพื้นไว้ก่อนนะครับตรงที่ซี่โครงเราต่ำที่สุด และมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่เหนือตรงอุ้งเชิงกรานของเราด้านข้างนะครับที่เราเรียกว่า iliac crest ตรงนั้นเนี่ย คือมันจะมี2เส้นเส้นตรงนี้ ด้านบนนะครับเป็นเส้นที่อยู่ตรงขอบชายโครงที่ต่ำที่สุดที่เราคลำได้และเส้นล่างเป็นเส้นที่อยู่ตรงบริเวณของขอบเชิงกรานนะครับให้เราวัดระหว่างกลางซึ่งมันก็มักจะไปพอดีกับสะดือของเรานั่นแหละเอาสายวัดมาวัดครับ วัดแบบแนบผิวหนังไม่ต้องดึงให้มันแน่นนะครับเพราะอย่างนั้นถือว่าขี้โกงนะครับเอาให้มันแปะผิวหนังธรรมดาแล้ววัดที่บริเวณนั้น ในผู้หญิงไม่ควรจะเกิน 80 เซนติเมตรในผู้ชายไม่ควรจะเกิน 94 เซนติเมตรถ้าเกินก็แปลว่าคุณอาจจะมี visceral fat ที่สูงซึ่งมันอันตรายนะครับและวิธีที่เราจะสามารถประเมินได้ก็คือ บางคนก็คงถามอ้าว แล้วถ้าเกิดคนนี้เขาสูงเขาตัวใหญ่มันก็ต้องวัดได้เอววัดรอบเอวก็ต้องใหญ่ ถูกของคุณครับดังนั้นมันจึงมีอีกสูตรหนึ่งที่เราใช้กันก็คือดูว่า ไอ้ตัว waist circumference เนี่ยที่เราวัดเนี่ย มันเมื่อเทียบกับความสูงแล้วเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ โดยทั่วไปควรจะ มีเส้นรอบวงตรงบริเวณสะดือตรงนี้เนี่ยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของความสูงนะครับเช่นถ้าเราวัดออกมาได้100เซนติเมตรแล้วเราสูง2เมตรอันนี้ยังถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเราวัดได้100เซนติเมตรแล้วเราสูงแค่170อันนี้เกินครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ อันนั้นถือว่าอันตรายวิธีนี้คือง่ายที่สุดดีที่สุดแต่บางคนก็คงจะเคยไปที่ฟิตเนสต่างๆแล้วมันมีเครื่องที่เราเอามือไปจับแล้ววัด visceral fat เรียกว่าพวกเครื่อง in body นะครับเครื่องพวกนี้เนี่ยมันใช้หลักการที่ดูเรื่องของความต้านทานกระแสไฟฟ้านะครับมันจะไม่ได้แม่นขนาดนั้น นะครับโดยเฉพาะในคนผอมที่มีพุงพวกนี้จะไม่แม่นเลย ถามว่าวิธีอะไรที่แม่นที่สุดในการวัดนะครับแม่นที่สุดเนี่ยจะมีการทำ MRI ช่องท้องหรือมิฉะนั้นก็เป็น CT ช่องท้องซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะแปลผล visceral fat ออกมาเป็นตารางเซนติเมตรนะครับซึ่งถ้ามีเกิน100ตารางเซนติเมตรถือว่าเยอะ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือการทำ DEXA scan ที่เราเอาไว้ตรวจมวลกระดูกนี่แหละบางเครื่องสามารถวัดปริมาณ visceral fat ได้ซึ่งมันจะวัดออกมาเป็นกรัมนะครับดังนั้นก็ต้องไปเทียบหน่วยกรัมนะฮะ อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณวัดมาหลายๆวิธีเนี่ย ให้เราเชื่อวิธีที่เชื่อได้ที่ดีที่สุดก่อนก็คือ MRI กับ CT นี่เชื่อได้แบบแน่ๆ 100% มันดีที่สุดแต่วิธีอื่นเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่านะครับแล้วก็ถ้าใครวัดเครื่อง InBody ที่เครื่องมันแตกต่างกันนะครับห้ามเอาการวัดของยี่ห้อนี้ไปเทียบกับยี่ห้อหนึ่งมันเทียบกันไม่ได้นะครับนี่คือการวัดตัว visceral fat นะครับต่อมาคือเรารู้แล้ว visceral fat มันอันตรายยังไงเราวัดได้ยังไงนะครับ แล้วเราก็รู้แล้วว่าหมูที่แข็งแรงไม่มีจริงมันมีแต่หมูที่กำลังเปลี่ยนแปลงทีนี้เปลี่ยนแปลงไปทางไหนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันก็จะผอมลงแข็งแรงนะครับเพราะออกกำลังกายดีแต่อีกอย่างหนึ่งคือหมูที่กำลังเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงกลายไปเป็นหมูตอนที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับจาก metabolic healthy obesity นะครับกลายไปเป็น metabolic unhealthy Obesity คืออ้วนแล้วก็มีปัญหาด้วยนะครับดังนั้น หมูที่แข็งแรงเนี่ยไม่มีจริงนะครับมีแต่หมูที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้นแหละครับ ทีนี้ มาถึงกรณี ว่าแล้วเราจะต้องตรวจยังไงมันมีอะไรที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะเปลี่ยนจากหมูที่แข็งแรงกลายเป็นหมูที่มีปัญหาแล้ว มันก็คือโรคที่เกิดจากความอ้วนต่างๆเช่นถ้าเราวัดรอบเอวแล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าสงสัยว่าต้องไปตรวจละเอียดแล้วเราไปตรวจดูซิว่าเรามีเบาหวานไหมตรวจน้ำตาลสะสมตรวจความดันนะครับตรวจเรื่องของไขมันในเลือดโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ก็จะสูงขึ้นตัว High Density Lipoprotein HDL ก็จะต่ำลงนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตรวจอยู่เรื่อยๆหรือถ้าเราอยู่ๆเกิดมีอาการนอนกรนมีปวดเข่าด้วยอันนี้แสดงว่าความอ้วนมันเริ่มส่งผลต่อร่างกายของเราแล้วนั่นนะครับคือการที่คุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากหมูที่แข็งแรงซึ่งมันไม่มีจริงกลายไปเป็นหมูที่มีปัญหา นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ผอมแต่มีพุง ผอมแต่มีพุงเนี่ยมันดีไหมบางคนบอกว่าเราผอมเรากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนี่ยน้ำหนักมันก็เท่าเดิมเลยแต่พุงเนี่ยมันก็อยู่เหมือนเดิมไหมมันไม่ยอมลดเราลดยังไงมันก็ไม่ยอมลงซะด้วยทำยังไงดีเราซิทอัพเป็น100ทีต่อวันพุงมันก็อยู่เหมือนเดิมทำไมนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผอมที่มีพุง ก็ไม่ ดีนะครับมันไม่แข็งแรงเพราะเหตุผลเดียวกับคนอ้วนก็คือเขามี visceral fat ที่เยอะ นะครับมีไขมันในช่องท้องที่เยอะและพวกนี้มันเกิดการอักเสบมันก็จะเกิดโรคต่างๆขึ้นมาได้เมื่อเทียบกับคนที่น้ำหนักปกติแล้วไม่มีพุงตรงนั้นนะครับคนที่น้ำหนักปกติเนี่ยจะถือว่าแข็งแรงไม่มีปัญหาส่วนคนที่ผอมแล้วมีพุงเนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าเป็น skinny fat หรือบางคนเรียกอีกคำศัพท์หนึ่งว่า เป็น thin outside fat inside นะครับ thin outside ก็คือข้างนอกดูผอม fat inside คือข้างในมันอ้วนนะครับหรือ skinny fat จะเรียกแบบไหนก็แล้วแต่นี่คือพวกเดียวกันกลุ่มพวกนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันและเหตุผลที่เขาลดไม่ยอมได้เลยนะครับเพราะส่วนใหญ่มวลกล้ามเนื้อน้อย ดังนั้นคนไหนที่อ้วน ลงพุงจากด้านในแต่ตัวข้างนอกดูผอมเนี่ยถ้าอยากจะลดนะครับคุณไปเล่นเวทครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยเราไปวิ่งได้ไหม วิ่งยังไงมันก็จะไม่ค่อยลงครับโดยเฉพาะถ้ากล้ามเนื้อมันน้อย นะฮะแล้วบางคนยิ่งวิ่งยิ่งเกิดการอักเสบในร่างกายยิ่งมีปัญหาซะอีกบางคนก็เกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจให้เราเห็นอยู่บ่อยๆเวลาที่นักวิ่งวิ่งแล้วอยู่ๆสลบหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปมันก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย คุณจะวิ่งก็วิ่งได้นะแต่ว่านั่นไม่ใช่ทางออกครับถ้าอยากจะได้ทางออกให้เล่นเวทสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เยอะรับประทานโปรตีนให้เพียงพอนอนให้เพียงพอมันก็จะเปลี่ยนจากคนผอมที่มีพุงกลายเป็นคนผอมที่มี six pack แล้วก็แข็งแรงได้ นะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า หมูที่แข็งแรงมันเป็นยังไงกับคนผอมที่มีพุงมันต่างกันยังไงนะครับคือสรุปทั้งคู่ไม่มีอันไหนดีเลยอย่าเป็นนะครับให้เราเป็นคนที่น้ำหนักปกติดีดีกว่านะครับ visceral fat มันอันตรายเสมอนะครับมันจะแตกต่างจาก Subcutaneous fat หรือไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังเช่นตรงก้นตรงขาอะไรพวกนี้เพราะว่าเลือดที่มาเข้าไปเลี้ยงมันเนี่ยมันจะตรงเข้าสู่ตับแล้วมันก็เกิดการอักเสบเกิดการดื้ออินซูลินเกิดการสร้างไขมันไตรกลีเซอไรด์และอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าเรามีภาวะใดภาวะหนึ่งที่กล่าวไปก็ต้องรีบพยายามทำให้น้ำหนักเข้าสู่ปกติอาจจะมีการ cardio บ้างการออกกำลังกายด้วยการเล่น weight บ้างอันนี้ก็จะสามารถช่วยให้คุณกลับเข้าสู่ปกติได้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้หมูที่แข็งแรงได้ตื่นรู้เข้าใจว่าสิ่งตัวเองเป็นเนี่ยมันต้องแก้ไขนะครับบางคนจะบอกว่าผู้หญิงเขาชอบเราเราน่ารักเราตุ้ยนุ้ยนะครับเขาชอบเราแต่ว่า คุณต้องคิดนะครับว่าคุณจะอยู่กับเขาได้นานเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณยังคงเป็นหุ่นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะอันตรายกับชีวิตคุณก็ได้นะแล้วต่อไปก็คือมันแย่ในเรื่องของความสัมพันธ์และอื่นๆอีกมากมายส่วนคนผอมที่มีพุงก็เป็นกำลังใจให้ออกกำลังกายได้ถูกทิศถูกทางเราจะได้กลายเป็นคนผอมที่มี six pack และออกกำลังกายแข็งแรงตัวร่างกายทั้งหมดดีนะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ